The tingles ah, pop pop ka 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 skitty pop pop.
ถามเขาแล้วมานั่งรถเล่นไหมบอกไปไหนก็ได้อ่ะ
สี่ ไม่นี่บอกว่าจะไปกาลาดเขาบอกว่าไม่ได้ไม่ได้ขึ้นรถมาเดี๋ยวนี้เขาถมถูเราอ่ะ
เอ้า ผมกลัวอะไร
เขาถมถูเราอ่ะ
มั่วเดง
ทำไมเป็นโทนแบบนี้แล้ว
เขาขอเบอร์เราแล้วไม่ให้เขาเลยถมถูเราอ่ะ
<laughs>
เห็นไหมเขาหัวเราะ
พี่นี่มันจริงๆเลยวะ
มัน
พี่นี่มัน
เอ้ย
คือความจริง
จริงๆเลยวะ
ฮะอะไรนะ
บอกว่าพี่นี่มันจริงๆเลยวะขอเบอร์อีกแล้ว
เขาบอกว่าขอเบอร์แล้วสีไม่ให้เราบอกว่าไปขอสีแบบเนี้ย ทีนี้เขาบอกว่าขอจีบได้ไหมมินนี่ก็เลยบอกว่าได้แค่เพื่อนก็ดีเท่าไหร่
ติไหมพี่ โอเค โอเคโอเค
โอ้โห แม้จะได้แค่เพียงใกล้ตา
เฮ้ยมึงหยุดร้องเดี๋ยวกูพึ่งแม่งเลย
โห
ได้แค่เพื่อนนะเหรอพี่เดช
เนี่ย
โอเค โอเค
จะถมถูแบบนี้ไม่ได้นะไม่ได้แล้ว
ใช่ใช่เขาส่งถู
อะไรไม่ได้ข่มขู่เลย แค่พามาดูดาวเองเนี่ยดาวหายแล้วจะไปส่งไอ้เนี่ยกาหลาเนี่ย
ไหนดาวไม่มีดาวสักดวง
ดูดูดู ดูตรงนู้นดิ
ก็เพิ่งจะหาย
ได้แค่เพื่อนก็ดีเท่าไหร่
โอเคโอเค
เข้าใจหรือเปล่าแล้ว
ไปด้วย
ทำไมเป็นโทนแบบนี้ครับเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ทำไมเป็นโทนแบบนี้
ถ้าเราไม่โทรเรียกสีมานะเราตายไปแล้วอ่ะ
มีอาวุธไหม
หัวเข่าต้องมีแผล
ใช่ใช่ใช่
พาไปหาหมอเดี๋ยวพาไปหาหมอ
เขาเอาข้าวผัดกะเพรายัดปากเราด้วยอ่ะ
เขาบอกเขาจะตายก็รีบซื้อข้าวแล้วเขาไม่ลงจากรถอ่ะเอาพี่ผิดเหรอ
เขาดูเราด้วย
ต้องป้อนเขาดีๆไม่ใช่เอาไปยัดปากเขาแบบนั้น
พี่ไม่ได้ยัดสี่พี่ให้เขาดี
ยัดเต็มมาเลยอ่ะ
เขาสำลักเท่าขึ้นมาจะทำยังไง
ใช่ใช่ใช่ถ้าสำหรับท่าขึ้นมาจะเป็นยังไง
ๆไม่สำลักหรอกพี่ก็ให้กินดีๆพี่คนดี
ให้น้ำก็ไม่ให้น้ำเผ็ดก็เผ็ดกะเพราอ่ะ
ให้ให้โอ้โห
แล้วสั่งผัดกะเพราทำไมได้เบอร์เกอร์
ไม่ให้
อ่ะ ไปถามคนทำสิ
ทำไมไม่ให้กินข้าวผัด
เขาก็พี่สั่งข้าวผัดนะ
กะเพรามันเผ็ด
อ่ะก็พี่สั่งข้าวผัดนะ
หรอ
ใช่ ไปนี้มา
ทำไม บอกว่าข้าวไม่แกบอกว่าข้าวผัดกะเพรากินนอกร้านได้นะแกพูดแบบนี้
อะไร
ใช่
ไม่ใช
เห็นไหม่ดูเขาโกหกดูดิดูดิ
ไม่ใช่ เอ้า ก็สั่งข้าวผัดให้จริง
แกบอกว่านี่ข้าวผัดกะเพราเห็นเธอบอกว่าเธอใกล้ตายแล้วเธอก็มาให้เราผัดกะเพราเธอบอกว่ากินนอกร้านได้นะแล้วเราก็กินแล้วเราก็เดินออกมา
ๆเข่งเขาจะตายแล้วไงพี่หวังดีเข้าใจไหมสิ
เออ แล้วเขาก็ผัดกะเพรายัดปาก
ไม่ใช่ ก็พี่เขาบอกว่าเลือกเขาจะตายเขาจะตายเขาเลยรีบวิ่งเข้าไปแล้วเขาก็นิ่งไปแล้วพี่ก็รีบวิ่งเข้าไปซื้อข้าวให้เขาไง
ใช่ แล้วเขาก็ยัดปาก
ไม่ใช่
แล้วเขาก็ถมถูบอกว่าจะไปตลาด่เขาก็เลยขึ้นมาบนเขาบอกว่าถ้ากระโดดลงไปตายแน่
ไม่ใช ใช่
แบบเนี้ย
ไม่ใช่ ไม่ได้กระบอกเลยไม่ได้บอกว่ากระโดดไม่ตายนะ
ใช่ ดูแผลดิดูแผลดิ
เขากระโดดเราไม่ได้กระโดดเลยมินนี่
ดูแผลดิ
แผลที่ขาจะแผลที่แขนก็มีแผลช้ำช้ำ
ไม่ใช่
ใช่
ไม่ทำอะไรเลยมินนี่พี่ไม่ได้แบบต่อยเขาเลยไม่ได้ต่อยเขาสักแอะเลย
แอะไรเอะไงไม่สักแอะแหละ
เออว่ะสีนี่วะไม่ได้ต่อยเลย
ตุย
ไม่ได้ต่อย
ตุย
ไม่ได้ต่อย แอบดูดิดูเขาขำดิสีเชื่อใครสีของเชื่อเขาแหละ
อะไรอะไร
ไม่ได้ต่อยเขาเลยสี
เด็กไม่เคยโกหกใคร
นี่เด็กโกงผู้ใหญ่อยู่
เอ้าเป็นเด็กพูดความจริงตลอด
ถูก
โอเคพี่ผิดเองเลยพี่ขอโทษ
โดนผู้ใหญ่รังแก
เห็นไหมเขายอมรับแล้วเขาสารรูปแล้ว
สารภาพ
สภาพ
เอาเอาเหรอ
ไม่ก็เพื่อ แบบอ่ะก็ต้องนั่งเถียงกันอยู่อย่างเงี้ยเข้าใจไหมพี่ก็เลยต้องยอม
โอเคโอเค
นะพี่เดชจะขอโทษเลยขอโทษมินนี่เลยนะ
ขอโทษครับ
ขอโทษ
เอ๊ะผิดไปแล้วครับนี่
นะ
เขาเขาไม่จริงใจเขาพูดประชดประชันเฮ้ยคุณรู้เขาจะฆ่าตัวตายปะน่ะ
ขอโทษครับมินนี่
ฮะ
ครับ